ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของยี่ห้อ Electrolux ครับ เนื่องจากว่าปกตินะครับ ทางครอบครัวของเราเราก็ใช้ในส่วนของอ่าเครื่องดูดฝุ่นที่เขาเรียกว่า Argo Rapido ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เป็นรุ่นที่เราเคยซื้อสมัยก่อนเนี่ยก็ สี่พัน กว่าบาทที่ผมเคยทำรีวิวไว้นะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวเครื่องดูดฝุ่นเนี้ยมันเหมือนกับว่ามีฟังก์ชันมีลูกเล่น แล้วเขาก็ปรับเปลี่ยน เรียกว่าองค์ประกอบอุปกรณ์พอสมควรครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาให้มาเขาบอกว่าเป็น Best Pro Power Nozzle นะครับ with ยู วี Light นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะเอามาดูดเตียงได้ สะอาดมากน้อยเพียงใด แต่ตอนนี้เหมือนเขาให้ความสำคัญในเรื่องของ ยู วี Light นะครับ เพราะว่าเหมือนจะเป็นตัวที่สามารถฆ่าเชื้อได้นะครับ พวกฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมาฆ่าไวรัสแล้วจะทำให้ เตียงเราปราศจากแบบเชื้อโรคหรือไวรัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ แต่ว่าเหมือนเป็นลูกเล่นใหม่ครับ สิ่งที่ผม เลือกนะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัว Best Pro Power อย่างเดียว ผมสนใจในเรื่องของหัวปั่นของเขาจะต่างจากรุ่นเก่าครับ รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแปรง เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอารุ่นเก่ามาเทียบให้ดูด้วยนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นใหม่เนี่ยเหมือนกับเป็นลูกกลิ้งครับ เวลาเป็นแปรงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าขนผมทุกอย่างเนี่ยติดแล้วก็ทำให้การดูดเนี่ยประสิทธิภาพลดน้อยลงมากๆครับ จึง อมองว่าถ้าเป็นแบบเหมือนหัวแปรงกลมๆแบบนี้จะทำให้การดูดดีขึ้น จึงเลือกซื้อรุ่นนี้มาครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ซื้อมาจากโปรโมชั่นของ Lotus นะครับ เป็น รุ่นที่ เ, เขียนตามแบบนะครับ เขาอันนี้ไม่น่าจะผลิตในประเทศไทยน่าจะนำเข้าจาก ต่างประเทศ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น แซด บี สามสี่สองสาม บี ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่กว่าที่ผมเคยรีวิวนะครับ เพราะอันนั้นจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนเป็นขนแปรง แต่อันนี้จะไม่ใช่เป็นขนแปรง อันนี้จะเป็นเหมือนกับลูกกลิ้ง เป็นแปรงลูกกลิ้ง จะเอาไว้ดูดพวก เศษต่างๆ โดยที่ ขนจะไม่ติดขนจะถูกดูดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวรุ่นที่เขา บอกว่าน่าจะใช้ดีนะครับ ก็คือ แซด บี สามสี่สองสาม บี นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ ก็คือการขนส่งเนื่องจากว่าผมซื้อผ่านออนไลน์นะครับของ Shopee จาก Lotus นะครับ แต่ว่าตอนแพ็คเนี่ยเขาแพ็คมาแบบมีเหมือนมีพลาสติกห่อมาหมดเลยครับ อันนี้ผมแกะพลาสติกบอกเพิ่งมาเห็นครับ คือเหมือนมันถูกกระแทกมาอย่างแรง แรงมากๆอะครับ จนขาดเลยครับ ขาดแบบนี้ครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดกล่องนะครับ แต่ว่าแค่ว่าบันทึกไว้ให้ให้ทราบว่าสมมติสมมุตินะครับว่าท่านใดที่จะซื้อนะครับ เราก็ควรตรวจสอบให้ดีนะครับ ไม่อยากให้กล่องมันกระแทกและแตกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าข้างในจะเสียหายหรือไม่ ผมจะเอามารีวิวก็อยากที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยนะครับ กับเพื่อนๆที่รับของหรือให้คอนโดเป็นผู้รับนะครับ ก็อยากให้เขาตรวจสอบให้ละเอียดด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าถึงผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนส่ง ขนส่งเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเคอรี่ขนส่งนะครับ แล้วก็บริษัทที่ซื้อก็เป็น Tesco แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันแตกมาจากที่ไหน แต่ว่าพอเราแกะฟลอยด์ออกมาแล้วเนี่ยพบแบบว่ามันเกิดการกระแทกนะครับ ไม่แน่ว่ามาจากต้นทางบริษัทหรือระบบขนส่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้า ของ ไม่มีปัญหาอะไรผมก็โอเคนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวพร้อมกันนะครับ ว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้าง และที่ดูดเตียงจะเป็นอย่างไรบ้าง หัวปั่นที่เป็นแบบลูกกลิ้งจะดีกว่าเป็นแบบขนที่เป็นแบบ แปรงมากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ ครับ เมื่อแกะมาแล้วนะครับ จากกล่องที่เราได้เปิดมานะครับ นี่คือข้างในก็จะเป็นตัวเครื่องดูดฝุ่น นะครับ ที่ แพ็คมาอย่างดีนะครับ ทางบริษัทแพ็คมาอย่างดีเลย แล้วก็ที่ผมบอกว่าจะแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับ เพราะว่าเขาเหมือนมีหัวที่เป็นหัวดูดเตียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มที่เป็นแสง ยู วี นะครับ เป็น ยู วี Action เพื่อที่จะ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็หัวปั่นของเขาก็จะเก็บ พวกเศษ ฝุ่นบนเตียงนะครับ ก็เป็นหัวใหม่ที่อยู่ในรุ่นของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ ครับ เราจะเห็นว่าพอเราแกะกล่องมานะครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือคู่มือครับ คู่มือเนี่ยจะอธิบายในเรื่องของระดับแบตเตอรี่นู่นนี่นี่นั่นนะครับ การแกะออกมาเทฝุ่นเทผงที่เวลาเราดูดเสร็จแล้วนะครับ รวมถึงการล้างไส้กรองนะครับ ซึ่งไส้กรองเนี่ยเราสามารถล้างด้วยน้ำได้ แล้วก็ตากแดดไว้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่หัวที่เป็นหัวเก็บฝุ่นนะครับ ที่เป็นโรแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าห้ามล้างน้ำให้ใช้ผ้าเช็ดอย่างเดียวนะครับ อันนี้สำหรับรุ่นหนึ่งที่ที่เป็นรุ่นใหม่ อันนี้ที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองประกอบดูครับ การประกอบเนี่ยจะคล้ายๆกับรุ่นเดิมครับ อันนี้คือตัวเครื่องหนักมาก เหมือนจะหนักกว่ารุ่นเก่าเล็กน้อยครับ ขออนุญาตฉีกเลยนะครับ ตัวหัว ข้อต่อตรงนี้นะครับ เราเสียบเข้าไปได้เลยครับ โดยที่ จะมีน็อตอยู่ด้านหลังนี้ครับ เราก็ขันน็อตออกก่อนโทษทีผม อาจจะใช้แบบว่าตัวไขควงเล็กๆในการขันนะครับ เราก็สามารถขันได้ พอเราขันออกมาแล้วครับ เราก็จะ ใส่ล็อกได้ แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวน็อตเนี่ยครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ขันให้แน่นครับ ใช้เหรียญก็ได้นะครับ สามารถแบบว่าใช้ เหรียญน่าจะเป็น เหรียญห้าเหรียญสิบนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ นี่ก็คือตัวเครื่องครับ ลักษณะตัวเครื่อง เดี๋ยวผมขออนุญาต เอา ตัวสติกเกอร์ออก ก็จะได้ เห็นภาพแบบเต็มๆ อันนี้นะครับ นี่คือหัวรูปแบบใหม่ ลักษณะตัวโลของมันมันจะนิ่มครับ มันจะนิ่มเพื่อที่จะปั่นฝุ่น ให้เข้าไปข้างใน โดยที่เป็นเศษผมมันจะไม่ติดในนี้ เดี๋ยวผมจะเอารุ่นเก่ามาหงายให้ดู อันนี้คือรุ่นเก่า รุ่นเก่าที่เราเคยใช้นะครับ อันนี้เราซื้อมาปีกว่า อันนี้จะเบากว่าหน่อย แต่นี้สังเกตดูนะครับ จะมีเศษฝุ่นเศษผมติดแบบเต็มมากๆ อันนี้คือรุ่นใหม่ ซึ่งเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของพวกเศษผมเศษฝุ่นของโซฟาพรมแบบนี้ครับ มันจะติด นะครับ นี่คือเศษของพรมนะครับ เราจะมีพรมอันนี้ บางทีมันก็ติดเข้ามาครับ เทียบกันดูนะครับ เป็นรุ่น Ergo Rapido เหมือนกัน ไซส์ขนาดใกล้เคียงกัน อันนี้เป็นสีน้ำตาล อันนี้เป็นออกเป็นสีฟ้า ตัวเครื่องมีลักษณะคล้ายๆกันเลยครับ ขนาดเท่าๆกันนะครับ แต่จะหนักกว่าหน่อย รุ่นใหม่จะหนักกว่ารุ่นเก่าเล็กน้อยครับ เดี๋ยวผมแกะ อันนี้ให้ ให้เห็นด้วย เนี่ยครับ ตัวเครื่อง เครื่องที่เรา จะเอามาดูดนะครับ ลักษณะจะพอๆกัน สมมุติว่าผมลอง สับเอารุ่นเก่ามาเสียบ ก็น่าจะสับได้อยู่ นะครับ สามารถสับได้ อันนี้รุ่นเก่า นะครับ เอารุ่นใหม่ไปเสียบกับเก่า ก็น่าจะได้อยู่ นะครับ สิ่งที่ผมเห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยเขานำเสนอ เพราะว่าเขาใช้ตัวนี้คำว่า Bed Pro ครับ เนี่ย เขาจะมีคำว่า Bed Pro เดี๋ยวนะครับ แสง อ่า Bed Pro ซึ่งจะมีหัว หัว Bed Cleaning แบบนี้ ซึ่งตัวหัวครับ จะมีเหมือนกับ ตรงนี้คือหลอดไฟนะครับ นี่คือหลอดไฟ หลอดไฟ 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 นะครับ เขาบอกว่าตัวหลอดเนี่ยจะเป็นตัวที่มาฆ่าเชื้อโรค เหมือนเป็นแสง ยู วี ครับ เวลาเราจะเอามาใช้ เราก็เสียบ เข้ากันแบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ สมมุติเราจะดูด สมมุตินี่คือ สมมุตินี่คือเตียงนะครับ เราก็ดูด เนื่องจากแบตเตอรี่อ่อนนะครับ แสง ยู วี เราก็สามารถกดปุ่มได้ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ในรุ่นนี้เดี๋ยวผมต้องชาร์จก่อน สมมุติว่าเราจะเอามาดูดกับ การดูดแบบเดิม เราก็เอากลับมาแล้วเราก็ ใส่เข้าไปแล้วเราก็ดูดได้ครับ ซ้ายมือคือเครื่องเก่า ขวามือคือเครื่องใหม่ นะครับ เครื่องเก่าเนี่ยผมใช้มาสองปีได้นะครับ สองปีได้ เครื่องใหม่เนี่ย เอ่อ เพิ่งซื้อมานะครับ ลักษณะการ control คล้ายๆกันเลย ใหม่นี้จะหนักกว่า หนักกว่านิดเดียว แต่ว่าข้อดีของรุ่นใหม่ครับ คืออันนี้เขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะเป็นลิเธียม เอช ดี นะครับ ซึ่งจะใช้ได้แบบว่า maximum ของเขาเนี่ยก็คือ สี่สิบแปด นาที ผมจำได้ว่าของเก่าน่าจะเป็น สามสิบ ถึง สี่สิบ นาทีได้นะครับ เขาบอกของใหม่เนี่ยเขาเคลมว่าได้ถึง สี่สิบแปด นาที ในส่วนของตัวฐาน นะครับ วิธีการประกอบฐานของเขา นี่คือตัวฐานครับ ฐานเขาเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าแปรง ซึ่งหัวแปรงเนี้ยเราสามารถเอามาเสียบ แบบนี้ได้ โทษนะครับ เพื่อที่เราจะดูดตามซอกตามมุมต่างๆ ในรถยนต์อย่างเนี้ยเราสามารถดูดได้ อันนี้คือหัวแปรงนะครับ เราก็สามารถถอดออกได้ แล้วเวลาเราเก็บ ตัว แปรง เราก็จะเก็บแบบนี้ เขาก็จะมีสายให้ด้วยนะครับ มีสาย มีแบบว่าแกน เพื่อที่จะแบบว่าเราดูดเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลึก ก็สามารถต่อได้ อันนี้คือแท่นของเขาครับ แท่นของเขาเราก็เสียบ ประกอบได้เลย ไม่ยาก นี่แบบนี้ นะครับ เป็นแท่น แล้วเราก็เก็บสายได้อะไรได้นะครับ เวลาเราจะวาง คือเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย บางครั้งเนี่ยเวลาเราเก็บเราต้องการแบบว่าพื้นที่ที่แบบว่าตั้งง่ายๆ มันก็จะตั้งได้เลยเห็นไหมครับ ตั้งง่ายของเก่าก็ตั้งอยู่ อันนี้อันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่ ของเก่าเนี่ยไม่ได้มีหัวที่เป็น อ่า แบบว่า bed cleaning แบบเนี้ย ไม่มีนะครับของใหม่มี ของใหม่มีถุงให้ด้วย เป็นถุงเก็บของ เวลาเราเก็บอุปกรณ์ เราก็สามารถเก็บได้นะครับนี่ก็เป็น ภาพรวมๆของเครื่องดูดฝุ่นที่เรารู้สึกว่าปัจจุบันนี้เครื่องดูดฝุ่นมีฟังก์ชันมากมายนะครับแล้วก็ พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามีเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นสายอันนี้สามารถเอาไปดูดรถยนต์ก็ได้ดูดเตียงก็ได้นะครับเขาก็ บอกว่าสามารถใช้ได้ถึงสี่สิบแปดนาทีครับราคารุ่นนี้เราซื้อมาในช่วงโปรโมชั่นนะครับผมซื้อมาแค่ สามพันแปดร้อย บาทก็ลองเสิร์ชดูนะครับสำหรับรุ่นที่เป็น เครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับเราซื้อก็คือรุ่นนี้ แซด บี สามสี่สองสาม บี นะครับลองเสิร์ชดูผมซื้อได้ สามพันแปดร้อย ใครซื้อได้ถูกกว่านี้ก็สามารถเอามาแชร์กันได้นะครับก็เสียใจอย่างเดียวก็คือกล่องแตก นะครับกล่องแตกก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เราเอามารีวิวให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับเรามีลูกน้อยด้วยเราก็ต้องทำเวลานะครับให้สะดวกที่สุดนะครับว่าการทำความสะอาดบ้านเราก็ต้องให้คล่องตัวที่สุดเพื่อจะได้มีเวลากับเจ้าตัวเล็กนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเอาอันนี้เป็นเป็นหัวเล็กๆให้มาอีกอันนึงอีก อันนี้น่าจะเป็นหัวดูดฝุ่นแบบว่าบนโต๊ะ นะครับบนโต๊ะทั่วๆไปนะครับเราก็สามารถแบบว่าแกะ อันนี้มาแล้วก็เอามาเสียบ นะครับก็จะกลายเป็นเครื่องดูดฝุ่น ในลักษณะที่เป็นแบบนี้ ครับก็มีฟังก์ชันมากมายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอันนี้วิธีการ แกะออกมาล้างแกะง่ายมากอันนี้ใครๆก็แกะได้นะครับแกะออกมาล้าง ครับก็ ฝากกด subscribe นะครับติดตามช่อง PORBAN TV ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามา รีวิวหรือก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกิจวัตรประจำวันนะครับความเป็นพ่อบ้านนะครับที่มีลูกเล็กก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ